One, two, three, come on!
สวัสดีครับ เกษตรวัยรุ่นทำกินนะฮะวันนี้พาเข้ามา ชมสวนนะครับอีกแล้วนะฮะ มาแชร์ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ แล้วแต่เทคนิคนะครับ เทคนิควิธีการแต่ละท่านนะฮะจะสังเกตได้ว่า ก็ค่อนข้างสมบูรณ์อันนี้ประมาณ9เดือนแล้วจะ10เดือนนะครับก็ สูง ท่วมหัวผมละนะครับ ประมาณ180เนาะ เมตร80ถึง2เมตรนะครับ สังเกตได้ว่ากิ่งที่เขาแตกออกมาเนี่ย มันจะเชิดขึ้นเห็นไหมฮะ เนาะ มันไม่ได้ แผ่ออกข้างเนี้ย ถ้าการแต่ง ให้มัน บานออกข้างเนี้ยนะครับ มันสามารถเป็นทรงพุ่มได้ เร็วนะครับเมื่อก็แผ่เป็นทรงพุ่มแล้วมันก็จะสวยเนาะ นะฮะ มันต้องมีการดัดนะครับ นะฮะ ถ้ามันเบียดกันมากไปการแตกหรืออะไรเนี่ยมันก็จะช้าหน่อย นะ เห็นไหมฮะ นะครับ เทคนิคของทาง สวนนะครับ มาดู ง่ายๆเลยก็แล้วแต่นะฮะเป็น เทคนิคแต่ละคนเนาะนี่ การตัดแต่งนะครับ การตัดแต่งแล้วก็ใช้เชือกฟางนะฮะ ดึง นะครับ ดึง นะครับ กิ่งนะครับ เหมือนกระดัดเขาอะนะครับแต่เราไม่ได้ฝืนนะครับ ให้มัน แผ่ลงเนาะไม่ให้มันเชิดตั้งขึ้นนะครับ ง่ายๆก็วิธีการมัดก็โดยทั่วไปเราดูในช่วงของกิ่งนะครับที่มันค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนิดนึงนะครับ ตัวถ้าปลายๆมันก็จะรู้ ตอนไปนะครับ นะ ช่วงโคนนะ เกือบกลางของกิ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ การ ดัดแต่งกิ่งทุเรียนนะฮะ นะครับ เหมือนกับเรา ดัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่มันยังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวมันแก่ขึ้นมันก็จะเป็นได้ทรงของมันนะ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง แล้วแต่เทคนิคนะครับ นะมันก็จะแผ่ออกข้างเห็นไหมฮะ นะครับมันก็จะไม่เชิดขึ้น นะครับ เนี่ย ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แชร์นะครับผม สำหรับเป็น อีกหนึ่ง ทางเลือกแล้วกันนะฮะ นะครับในการดัด ลักษณะของกิ่งทุเรียนที่อายุ ประมาณ10 เดือน นะครับ ใกล้จะปีแล้ว นะครับมันก็จะได้เป็นทรง ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามเกษตรวัยรุ่นทำกินด้วยนะฮะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ